สวัสดีครับทุกคนฮะทักทายยามดึกนะครับเจอกันอีกรอบเดี๋ยวจะมาสรุปผลการฝึกซ้อมสำหรับรอบ FP สอง กันนะครับสำหรับ MotoGP ก็เสร็จสิ้นกันไปได้ สิบ คนแรกเข้าไปรอใน คิว สอง อย่างสบายใจในพรุ่งนี้แล้ว ส่วนนะครับอันดับที่ สิบเอ็ด ลงมาถึงอันดับที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะต้องไปต่อสู้กันใน คิว หนึ่ง เพื่อที่จะคัดเอา สอง คนนะครับไปสมทบนะครับว่าใครจะเข้าไปลุ้นในรอบ qualify กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอคุยในส่วนของ โมโต ทู นะครับก่อนดีกว่านะครับสำหรับน้องก้องจันทรานะครับหลายคนก็ให้กำลังใจกันมาว่าสนามนี้เป็นสนามโปรสนามถนัดหรือเปล่านะครับผลงานน่าจะหวังพึ่งพาได้เหมือนกับสนามที่แล้วหรือไม่อย่างไรสำหรับ FP สอง ของก้องก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ FP หนึ่ง นั้นจบอันดับที่ สิบ ส่วน FP สอง ก็ขยับมาเป็นอันดับที่ แปด ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมไอโอกุระนั้นก็อยู่ติดท็อปสี่นะครับสัญญาณที่ดีนะครับมาแบบนี้เพราะว่าผมมองนะครับการเซตรถเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆมันจะง่ายกับทีมงานมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกันระหว่างอีกคนหนึ่งอยู่หัวแถวอีกคนหนึ่งอยู่กลางแถวแบบนี้นะครับมันก็น่าจะสร้างความยุ่งยากให้กับทีมทีมงานนะครับในการแก้ไขปัญหาแต่ถ้ามันอยู่ในระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับมามาแนวทางนี้ก็ได้ลุ้นกันแน่นอนนะแต่นะครับอย่าลืมว่าพรุ่งนี้ยังคงเหลือนะครับรอบ FP สาม อยู่สำหรับ โมโต ทู นั้นยังไม่ได้ตัดสินเหมือน MotoGP นะฮะจะต้องรอพรุ่งนี้กันก่อนว่าจะมีใคร ที่สามารถที่จะแก้ไขนะครับผลงานที่ไม่ดีของตัวเองได้ไหมแต่นะครับเราดูแนวทางของทั้งก้องและก็ไอเนี่ยนะครับก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะว่าทั้งคู่นั้นจะสามารถเอาตัวรอดได้นะครับใน สิบสี่ คันแรกนะฮะสำหรับในกิจกรรมพรุ่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ MotoGP เสร็จสิ้นกันไปนะครับสิบคนแรกคือใครเดี๋ยวไล่เรียงกันไหมฟังฮะ คนที่เร็วที่สุดใน FP สอง ครับมาโกเบเชกกี้คันที่สองฮอเฮมาตินคันที่สามแจ็คมิลเลอร์คันที่สี่เปโกบัญญายาคันที่ห้ามาวิวิญญาเลสคันที่หกฟาบิโอควาตาราโรคันที่เจ็ดอาเรสเอสปากาโล คันที่แปดแบรดบินเดอร์คันที่เก้าลูก้ามารินีและคันที่สิบอเล็กซ์มาเคสนี่คือสิบคนสิบคันนะครับรอใน คิว สอง ส่วนอันดับที่สิบเอ็ดลงมาก็ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับต้องการอีกสองคนนะฮะคันที่สิบเอ็ดโยฮันซาโก้ครับคันที่สิบสองลาอูเฟอร์นันเดสคันที่สิบสามมิเกลโอลิเวล่าคันที่สิบสี่ทากากินคากามิคันที่สิบห้าเอเนียบาสซินินีคันที่สิบหกฟรังโกมอร์เบเดลลี่คันที่สิบเจ็ดออกุสโตเฟอร์นันเดสคันที่สิบแปดฟาบิโอดิจานันโตนิโอคันที่สิบเก้ามาร์คมาเกสคันที่ยี่สิบลอเรนโซซาวาโดริคันที่ยี่สิบเอ็ดสเตฟานบาร์เดอร์แล้วก็คันที่ยี่สิบสองอีเคเรโคนานะครับ แล้วก็คันที่ยี่สิบสามนะครับเป็นโยนาสโฟเกอร์นะครับ ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่านักแข่ง big name ใครบ้างนะครับที่ไม่มีรายชื่อใน สิบ คน สิบ คันเนี่ย เท่าที่ผมเห็นคนที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องมานะครับแต่อาจจะพลาดพลั้งในรอบนี้ของการฝึกซ้อมก็คือโยฮันซาโก้ครับ ซาโก้นั้นทำได้แค่ในอันดับที่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับก็เกือบไปนิดเดียวในขณะที่เอเนียบาสตินีนะครับก็ยังคงหาฟอร์มเก่งยังไม่เจอนะครับหลังจากที่หายเจ็บไปนานแล้วก็พักกลับมาตั้งแต่สนามที่แล้วนะครับในตอนนี้บาสตินีก็ทำได้แค่อันดับที่ สิบห้า เท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่มาร์คมาร์เคสนะครับหลายๆคนก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์นะครับว่าอย่าให้ล้มเจ้าตัวก็เหมือนจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรู้เหมือนเหมือนจะชิวๆเพราะว่า ผลการแข่งขันหรือว่าผลการฝึกซ้อมมันจะออกมาอย่างไรนั้นมาร์คบอกว่าจะเน้นที่การเก็บข้อมูลมากกว่าจะเอาเรื่องของตัวเลขเวลาและก็อันดับแล้วก็แน่นอนไม่ไปเสี่ยงตรงนั้นหลายคนอาจจะแซวว่าเป็นตัวปลอมหรือเปล่านะนะครับมันต้องมีบ้างนะฮะต้องวิจัยกวดโชว์สักหน่อยถึงจะมองว่าเป็นมาร์คตัวจริงท้ายที่สุดแล้วนะครับเหลือเวลาแค่ในช่วงท้ายของ FP สอง ก็จนได้นะครับก็ล้มไปนะครับถลายออกไปแต่ไม่มีอะไรเจ็บไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะครับเจ้าตัวก็ลุกออกมาชิวๆนะครับก็สีหน้าท่าทางไม่ได้หวาดวิตกอะไรนะครับนั่นก็อาจจะเป็นใน ส่วนของ การที่อาจจะปล่อยวางได้นะครับว่าโอเคนะครับสนามที่ผ่านมานี่มันกดดันมันเครียดเกินไปมันก็เลยนำมาซึ่งการพลาดพลั้งดังนั้นก็นะครับมาร์คก็คงจะหวังแค่ว่าได้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับทีมงานมากที่สุดเพื่อที่จะได้ส่งต่อให้ก่อนที่จะพักยาวไปในช่วงปิดครึ่งฤดูกาลนี้นะครับ เราได้เห็นนะครับว่ายามาฮ่านั้นมีชิ้นส่วนใหม่ๆออกมาให้ได้ฮือฮากันแหมใช้คำว่าใหม่ๆเลยเหรอ คงใหม่สำหรับยามาฮ่านะครับแต่คงเป็นเก่าเก่าสำหรับทีมอื่นก็เอาปีกลงมานะครับเข็นปีกเป็นปีกท้ายลงมานะครับก็ ในส่วนของแฟรงกี้นะเอาลงมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ควาตาโร่ก็เอาลงมาตามมาแต่ผลงานก็ตามที่เห็นนะครับไม่รู้ว่าจะเพราะปีกเพราะอะไรยังไงผมยังไม่ได้มีโอกาสไปตามต่อว่านักแข่งเขามีความเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าปีกตัวนี้กันแต่นะครับแฟบเองก็เรียกว่าไม่ได้หลุดวงโคจรไปไหนนะครับช่วงแรกๆก็ลุ้นอยู่เพราะว่าเกมมัน มากดเวลาแข่งกันในช่วงประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีท้ายๆครับ หลังจากที่ เวลาก็ยืนพื้นมาจาก FP หนึ่ง เนี่ยอย่างยาวนานนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีก็ใส่กันยับนะครับหลายคนที่พลาดนะครับหลายคนที่ได้ลุ้นแบบ หัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขสามารถที่จะทอนคืนความเสียเปรียบได้นะครับขยับแกลบกันมาอย่างฟานเจโก้บัญญาย่าอย่างเงี้ยก็ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงแรกนะครับสุดท้ายก็รอบ Flying Lap ก็จัดการกันได้นะฮะหรืออย่างฮอยมาตินอย่างเงี้ยนะครับก็ทรงๆอยู่แต่ไปไปมาๆนะครับเมื่อจะตัดสินความเร็วแค่รอบเดียวจะจ๋าเนี่ย ก็ทำให้มาตินหรือแม้กระทั่งเปโก้นะครับก็กดเวลาขึ้นมาได้หัวแถวได้อย่างแบบสั่งได้กันเลยทีเดียว ในขณะที่สองอาพิเลียนะครับก็ลุ้นเหมือนกันนะครับก็เจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันล่ะสุดท้ายก็นะครับด้วยศักดิ์ศรีของคนที่เป็น best race แบบอย่างเอสปาการโรในปีที่แล้วรวมทั้งโพเดียมอันดับสามอย่างท็อปกันเนี่ยนะฮะก็ไม่ทำให้แฟนๆอาพิเลียผิดหวังนะครับเมื่อโผล่ขึ้นมาในสองคันได้ในท้ายที่สุดนะครับช่วงท้ายๆนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะลุ้นกันน้ำลายเหนียวกันหน่อยนะฮะ ในขณะที่สอง เค ที เอ็ม นะครับก็ถือว่าทำงานกันได้ดีโดยเฉพาะในแจ็คมิลเลอร์นะครับก็โดดเด่นมาตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วนะครับ แต่แบรดบินเดอร์ต่างหากนะครับที่อาจจะทำให้หวาดเสียวนิดนึงแต่เจ้าตัวก็เอาตัวรอดได้ในที่สุดครับ ดูคาตินั้นหลายคนหลายคันอาจจะไม่ได้ว่าดีงามอะไรมากมายนักนะครับดูแววเหมือนจะมีปัญหาอะไรด้วยซ้ำล่ะแต่พอนะครับช่วงประมาณสัก ห้าหก นาทีสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะทอนคืนแก้ไขอันดับกันได้แบบรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวมีแต่เพียงโยฮันซาโก้เท่านั้นนะครับที่แก้ไขกันไม่ทันเจ้าตัวก็พลาดล้มไปก่อนหน้านั้นกันด้วยนะฮะ ฟาบิโอควาตาราโรยามาฮ่าของเขานะครับก็เจียนอยู่เจียนไปครับ เรียกว่าลุ้นกันไปลุ้นกันมามีแต่แฟรงกี้เท่านั้นนะครับที่ลุ้นไม่ขึ้นใส่ปีกไปให้ก็แล้วนะครับยังคงจะต้องเอ่อดูข้อมูลกันต่อไปยามาฮ่านะครับว่าปีกที่ใส่มาเนี่ยนักแข่งเขาจะปลื้มหรือเปล่าหรือว่าจะไม่เอาเหมือนเดิมกันเนาะ ในขณะที่สองมวยแทนนะครับทั้งสเตฟานบาเดอร์นะครับแล้วก็ทั้ง อีเก้เลโกนานะครับตอนนี้ผลงานก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไร Honda ได้นะครับไม่ต้องไปหวังถึงสองคนนี้หรอกฮะเอาแค่นักแข่งตัวหลักของทีมอย่างมาร์คมาร์เกสในวันนี้ก็ขับกินลมชมวิวก็ยังไปพลาดล้มกันอยู่เลยฮะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้ที่ที่ผมสังเกตดูนะครับสนามนี้มันจะเป็นสนามที่มีโค้งต่อเนื่องหรือว่าโค้งชิเคนกันเยอะมากเลยนะฮะไอ้โค้งงูลอยน้ำทั้งหลายเนี่ยมีหนำซ้ำนะครับเป็นโค้งที่แคบอีกต่างหากบางโค้งก็ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องนะครับแต่มันก็ค่อนข้างที่จะมีความแคบนะครับนี่คือ character ของสนามในยุคเก่านั่นเองดังนั้นผมเห็นนะครับนักแข่งหลายๆคนจะมีปัญหากับ ความคล่องตัวนะครับก็คือเบรกจะไม่ค่อย อยู่เท่าไหร่นักมีปัญหาเรื่องของการเบรกแล้วก็เหมือนจะนะครับเลี้ยวยาก นะครับมีความแข็งกระด้างในการที่จะเลี้ยวส่วนหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ตรงนี้นะครับก็คือย้ำนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนจะมีมีอยู่ทุกค่ายเลยนะครับแต่มันจะกินกันที่ว่า จะแก้ปัญหาทีมไหนนะครับจะสามารถแก้ปัญหาให้รถในส่วนหน้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะนิ่งได้กว่านี้คือสนามที่มันมีโค้งลักษณะแบบนี้ครับก็คือโค้งลักษณะต่อเนื่องกันนะครับพลิกซ้ายพลิกขวาบ่อยๆแบบนี้แล้วก็เจอทางโค้งที่มันแคบๆเนี่ยถ้าส่วนหน้ามันแข็งกระด้างส่วนหน้ามันควบคุมยากเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้นักแข่งนะครับมีโอกาสที่จะบานและก็หลุดโค้งออกไปหรือว่าอาการ อาการหน้าดื้อนะครับภาษาชาวบ้านเราเนี่ยนะอาการหน้าดื้อเลี้ยวไม่เข้าเนี่ยสุดท้ายก็อาจจะไปวิจัยกรวดนะครับถ้าโชคร้ายหน่อยหรือถ้าโชคดีพอก็อาจจะแค่ปีนขอบเคิร์ฟไปตรงนั้นกันนะทุกคน คนที่ล้มคนที่เรียกว่ามีจังหวะที่ถลายออกไปเอารถไม่อยู่ก็มีหลายคนนะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับแต่ก็โชคดีนะครับที่อาจจะไม่มีนักแข่งคนไหนนะครับที่บาดเจ็บนะพรุ่งนี้จะเหลือนะครับสำหรับรอบ เอฟ พี สาม นะครับแล้วก็จะเป็นการ qualify ผมเชื่อว่าการ qualify น่าจะดูเดือดมากๆเลยนะเพราะว่า grid start ในที่นี่ก็ถือว่าสำคัญนะครับที่จะต้องดิ้นรนนะครับสอดแสวงเอา grid ที่มันได้เปรียบโดยเฉพาะในสามคนบนหัวแถวนะครับตอนนี้เหมือนดูคาติโรงงานจะมีปัญหาเรื่องของการเซ็ตรถยังไงหรือเปล่าเอาตามจริงผมว่าดูคาติก็ก็น่าจะมีปัญหาหมดนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าเนี่ยได้ดีนะครับดังนั้นในพรุ่งนี้มารอลุ้นนะครับว่าอาการหน้าดื้อของแต่ละคนแต่ละค่ายที่ผมมองว่ามีเยอะเหลือเกินเนี่ยจะแก้ไขกันได้อย่างไรนะครับโอเคคืนนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันดึกหน่อยราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีครับ